รู้ลักษณะพื้นฐานของเราเนาะจุดแข็งจุดอ่อน อันนี้คือหนึ่งคือทำให้เราเข้าใจตัวเองสองเนื่องจากเราเข้าใจตัวเองเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราสามารถเป็น the best version ของตัวเองอะทำอะไรบ้าง จุดแข็งจุดอ่อนที่จะต้องพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ก็ รายการ 14 cm ของเรานะครับก็เดินทางมาใกล้ถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับก็ EP นี้ก็จะเป็น
ครับ อืม
EP ที่ 9 แล้ว
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับอาจารย์ที่ 8 เคสที่ผ่านมา
โอ้โห แต่ละเรื่องราวก็มันก็มีเสน่ห์ของมันเนาะแต่ทุกอย่างอาจารย์จะบอกว่าปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอกหักรักคุดหรือไม่ถูกยอมรับตัวเองหรืออะไรใด ๆ ก็ตามสุดท้ายมันมีวิธีทางแก้ ดังนั้นปัญหาเนี่ยสำหรับอาจารย์มองว่าปัญหามีไว้ให้ ก้าวเข้าผ่านแล้วก็เรียนรู้มัน อยากให้นำปัญหาหรือประสบการณ์ที่อาจจะเลวร้ายกับสภาพจิตใจเนาะ เอามาเป็นเครื่องในเรื่องของการพัฒนาแห่งการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ดีกว่า ว่าเราเรียนรู้อะไรจากปัญหาตรงนี้ แล้วเอาปัญหาตรงนี้มาเป็นผลักดัน เป็นตัวผลักดันของชีวิตให้เราก้าวต่อไป อย่างเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะ ไม่ได้นำเคสมายกตัวอย่างแล้ววันนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่เราจะนำหัวข้อหัวข้อหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
มา discuss คุยกับอาจารย์
ครับ
ซึ่งประเด็นวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเรื่องของ MBTI หรือว่า Myers-Briggs Type Indicator ซึ่งอาจารย์รู้จักใช่ไหมครับ
ครับ ก็พอจะรู้จักนิดนึงนะครับ
อาจารย์อาจจะคุ้นเคยมากกว่าผม
<laughs> อ่าโอเคครับ
ก็สำหรับเรื่องนี้ครับคือเป็นเรื่องที่ ชาว Gen Z ของเรานะครับก็
อืม
มีความคุ้นชินระดับหนึ่งต้องย้อนกลับไปช่วงที่ผมอยู่ประมาณมัธยมต้นก็ประมาณม.1
อืม ครับ
ม.2
ครับ
จริงๆเรื่อง MBTI เนี่ยตอนนั้นเป็นเรื่องที่ ใหม่สำหรับเด็กยุคนั้นมากเพราะว่า
อืม
มันจะมีแบบทดสอบ
อืม
เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแบบตอนนั้นยังภาษาไทยยังไม่อัปเดตเข้ามา
อืม ครับ
เราก็มีการแบบทดสอบลองเล่นดูกันตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจว่า
อืม
สีนั้นสีนี้คืออะไรแล้วตัวอักษรแต่ละตัวมันมีความหมายว่าอย่างไร
อืม ครับ
จนพอเราได้โตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งตอนอยู่มหาวิทยาลัยก็
ครับ ครับ
เลยได้ศึกษา MBTI อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันก็เป็นประเด็นที่กลับมา
อืม
พูดคุยกันมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างแพลตฟอร์มTikTok
อืม ครับ
ครับผมก็
ครับ
จะมีคนทำคอนเทนต์เรื่องนี้ขึ้นมาเยอะครับ
อืม
เอาอย่างที่แบบว่าผมเข้าใจที่ศึกษานะครับคือ MBTI เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด16แบบ
ครับ ครับ
จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4บ้านก็สำหรับบ้านสีม่วงนะครับจะเป็นสำหรับกลุ่มนักวิเคราะห์
อืม
บ้านสีเขียวก็จะเป็นกลุ่มของนักการทูตบ้านสีฟ้าเป็นกลุ่มของผู้พิทักษ์แล้วก็บ้านสีเหลืองเป็นของกลุ่มนักสำรวจ4บ้าน
ครับ อืม อืม
4สี1บ้านเนี่ยจะมี4บุคลิกภาพด้วยกันเท่ากับว่า4
ครับ
4จะมี16 ซึ่งเขาบอกว่านอกจากจะเป็น16แบบแล้วเนี่ย
อืม
ในนั้นเนี่ยก็จะมีตัวอักษรผสมกันทั้งหมด 8ตัวด้วยกัน
อืม ครับ
ก็จะมี I กับ E ก็มาจาก
อืม
introvert กับ extrovert
อืม
มีตัว S กับ N sensing กับ
อืม
intuition
อืม
แล้วก็จะมี F กับ T เป็น feeling กับ thinking แล้วก็คู่สุดท้ายจะเป็น
ครับ
J กับ P เป็น judging แล้วก็ perceiving
ครับ
เขาก็จะนำตัวอักษรทั้งหมดครับมาประกอบกันจนได้ 16 แบบ
อืม
ซึ่งในประเทศไทยครับก็ได้รับความนิยมระดับหนึ่งครับ หมายถึงว่ากลุ่มวัยรุ่นเอยต่างๆ
อืม
ก็มีความสนใจแล้วก็ศึกษามัน แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะก็น่าจะเป็นที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
ในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยอย่างศิลปินนักแสดงต่างๆ ที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปบอยกรุ๊ปเนี่ยครับเขาก็จะมีการโชว์
อือฮึ
MBTI ในโปรไฟล์ของเขา แล้วก็เวลาไปออกรายการต่างๆ
อืม
เขาก็จะถาม MBTI กันอะไรเงี้ยครับรวมถึงเวลากรอกใบสมัครงานต่างๆ
ครับ
ก็จำเป็นต้องใช้ ก็เลยรู้สึกว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ดูมีความอินกับเรื่องนี้พอสมควร
อืม ครับ
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่า ต่างประเทศเนี่ยครับ ก็ยังมีประเด็นเรื่องการถกเถียงกันว่าเรื่อง MBTI อันเนี้ยครับ
อืม
มันเชื่อถือได้มากน้อยหรือจริงแค่ไหน
อืม อืมครับ
อาจารย์คิดเห็นยังไงบ้างครับ
จริงๆในประเด็นในเรื่องของการเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน ต้องบอกว่า MBTI เนี่ยมันเป็นการพัฒนาในเรื่องของแบบวัดบุคลิกภาพเนาะตามแนวคิดของคาจุง ซึ่งรุ่นหลังๆเนี่ยอิซาเบลกับแคทเธอรีนเนี่ยนำมา develop เพื่อทำให้คนเนี่ยรู้บุคลิกภาพตัวเอง รู้ลักษณะพื้นฐานจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง อันนี้คือหลักๆเนาะในเชิงสังคมศาสตร์เนี่ยก็ในเรื่องของการทำงาน เรื่องของจิตวิทยาองค์กรเนี่ยอาจจะเอามานำมาใช้ในเรื่องของการคัดคนและการนำคนเข้ามาขับเคลื่อนแต่ละส่วนในองค์กร เพื่อเขาเรียกว่าวางคนให้ถูกตำแหน่งถูกที่ถูกเวลาอย่างเงี้ยครับแต่ขณะเดียวกันในทาง วิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะยากหน่อย เพราะว่ามันวัดไม่ได้ เนื่องด้วยอาจจะมีในเรื่องข้อจำกัดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมที่จับต้องไม่ได้ อีกทั้งเนี่ยมันอาจจะมีบุคลิกภาพอื่นๆ หรือข้อจำกัดอื่นๆ ที่ MBTI ยังไม่สามารถกล่าวถึงหรือว่า cover ให้หมดทั้งหมดได้อะไรเงี้ย ดังนั้นก็คือเอามาใช้ให้ถูกที่ดีกว่าอาจารย์ก็จะมอง
อย่างอาจารย์นี่ MBTI อะไรครับ
INFJ นะครับ
บ้านสีเขียว
บ้านสีเขียวก็คืออาจจะพบน้อยมากเป็นมนุษย์ที่แบบเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง <laughs> เป็นกลุ่มที่พยายามเข้าใจคน เข้าใจทุกอย่าง ถ้าเราเข้าใจทุกอย่างอาจารย์เชื่อว่านะเราก็จะรู้สึกไม่ทุกข์กับสิ่งนั้นๆหรือว่าไม่ติดตรงนั้น ก็เลยอาจจะนิยามตัวเองเป็น INFJ ไป
อาจารย์คิดว่าตรงไหมครับกับตัวเองแล้วก็ไปเทียบกับ INFJ
คาดว่าก็มีส่วนค่อนข้างเยอะอยู่ คิดว่าน่าจะใกล้สุดแล้วกับ character ของอาจารย์นะ ครับ
ก็อย่างของผมนี่ก็จะเป็นอีกบ้านหนึ่งครับอยู่สีฟ้าจะเป็น
อืม
ISTJ
ครับ
ก็จะเป็นคนที่มีความระเบียบ
อืม
มีแบบแผนในชีวิตตัวเองคือ
ครับ
อย่างเราเนี่ยก็จะมีรูทีนประจำวันว่า
อืม
กี่โมงถึงกี่โมงเราจะทำอะไร
อืม
ก็จะเป็น feel แบบว่าจะมีchecklist to do list ต่างๆเงี้ยครับแล้วก็เวลาเราทำงานหรืออะไรเงี้ยครับเราก็จะมีการคิดขั้นตอนอะไรต่างๆในหัว
ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่งมันก็ ตรงนะครับหมายถึงว่านิสัยตัวเองกับ MBTI ตัวนี้ก็มีความใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
อาจารย์มองว่าเรื่องนี้เนี่ยแบบว่า
อืม
MBTI ที่อาจารย์ก็เป็น INFJ ผมเป็น ISTJ
ครับ
เราก็ดูมีความคล้ายคลึงกับ
ครับ
บุคลิกภาพที่เราทดสอบมา
ครับ
อาจารย์คิดว่ามันมีข้อดีไหมครับ
ข้อดีก็คือหนึ่ง ทำให้เราเข้าใจตัวเอง understand myself หรือ understand self คือมันทำให้เรารู้ลักษณะพื้นฐานของเราเนาะจุดแข็งจุดอ่อน อันนี้คือหนึ่งคือทำให้เราเข้าใจตัวเองสองเนื่องจากเราเข้าใจตัวเองเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราสามารถเป็น the best version ของตัวเองอะทำอะไรบ้าง จุดแข็งจุดอ่อนที่จะต้องพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นมันคืออะไรสามก็คือลักษณะของการเมื่อเราเข้าใจตัวเองแล้วกันเราก็สามารถนำไอตัว MBTI นะมาเข้าใจคนอื่นได้ ซึ่งพอเข้าใจคนอื่นเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นทีม โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าหรือ leadership เนี่ยหรือคนที่เป็นมีความเป็นผู้นำเนี่ยสามารถวางคนและเข้าใจ คนทำงานหรือว่าทีมงานตัวเอง แล้วเอางานทีมงานตัวเองอะวางให้ถูกที่ถูกเวลาถูกตำแหน่ง และประสิทธิภาพงานที่เกิดขึ้นในองค์กรมันก็จะดียิ่งขึ้น อาจารย์ก็ยังมองว่ามันก็ยังมีประโยชน์นะ รู้ตัวเอง รู้คนอื่น แล้ววางคนอื่นให้ถูกงาน
เขาเรียกว่าแบบว่ามันก็อาจจะพอจับจุดได้ว่าคนนี้น่าจะเป็นประมาณนี้เหมาะกับทีมนี้คนแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่
แต่อาจจะแบบไม่ได้แม่นยำ 100%
ใช่ อย่างบางคนเป็น introvert กับ extrovert เนี่ยการทำงานก็ไม่เหมือนกันนะ บางคนชอบออกไปคุย บางคนชอบทำงานอยู่ในห้อง เราก็ต้องเอาคนประเภทเหล่านี้ push ให้ถูก บางสมมติว่าเราประสานงานเนี่ย เราจะเอาคน introvert ไปประสานงานก็อาจจะยาก เราก็ต้องเอากลุ่มที่เป็น extrovert มาประสานงานไง มันก็สามารถเอาไปใช้ได้ มันอาจารย์ว่ามันมีประโยชน์ของมันอยู่นะ ทุกวันนี้นะครับ
แต่ว่าเราก็เหมือนกันนะครับอาจารย์เราก็มี I เหมือนกันเราเป็น introvert เหมือนกัน
ครับ ใช่
อย่างอาจารย์นี่เป็นไงบ้างครับแบบว่าการเป็น introvert แล้วไปทำงานต่างๆเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
แต่ก่อนนะอาจจะบอกว่าตัวเองอ่ะคือต้องบอกว่า MBTI อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตว่าเราจะต้องเป็นคน introvert โดยที่เราไม่สามารถทำงานประสานงานกับคนอื่นได้ มันก็ทำให้เราแค่รู้เบื้องต้นแหละ แต่อาจารย์คิดว่าการที่เรารู้ ลักษณะตัวเองเบื้องต้นเนาะ MBTI เบื้องต้นเนาะอย่าเอามายึดติดกับตัวเอง อย่าเอามา fix ว่าฉันเป็น type แบบเนี้ย ฉันไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้ กลายเป็นข้อจำกัดชีวิตตัวเอง หรือว่าเราไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ หรือเวลาเราไป ทำงานร่วมกับผู้อื่นน่ะเราก็จะอ้างว่าก็ฉันเป็นประเภทเนี้ยฉันทำงานแบบนี้ไม่ได้ เพราะไทยเป็นแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเอาตรงนี้ไปยึดติดปุ๊บอะมันจะกลายเป็นบล็อกทุกอย่างหนึ่งคือเข้าทำงานร่วมกับคนอื่นยากสองก็คืออยู่ในสังคมอาจจะยากด้วย ดังนั้นมันก็ต้องมีการปรับตามหน้างานแล้วก็บริบทด้วย ถึงบอกว่ามันอาจจะไม่ได้100%ไงอาจารย์บอก มันก็แค่ทำให้เรารู้ลักษณะตัวเองพื้นฐาน แล้วก็รู้จุดแข็งจุดอ่อน จุดที่ต้องพัฒนาในอนาคตอย่างเงี้ยครับ
ที่บางคนมีการแบบว่ายึดติดกับเรื่อง MBTI ไงครับ อาจารย์คิดว่ายังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่าเป็นบางคน <laughs> บางคนที่เขารู้สึก fit in กับข้อมูลเหล่านี้แล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาอ่านมามันสะท้อนความเป็นตัวเขาทั้งหมด เขาก็อาจจะเชื่ออย่างนั้นก็ได้นะแล้วก็ แต่บางครั้งเวลาเขาไปอยู่กับคนอื่นเขาก็จะยึดติดว่า อีกคนเป็นประเภทเนี้ยอีกคนเป็นประเภทเนี้ยต้องเป็นเหมือนฉันสิอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็ต้องอยู่มุมมองของแต่ละคนเนาะแต่บางคน เขาเป็นแบบนั้นจริงแต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้ยึดติดขนาดนั้นเขามองในเชิงของการพัฒนาตัวเองมากกว่าว่าเราจะหยิบ MBTI ตัวเนี้ยเอามาพัฒนาตัวเองหรือว่า self development ยังไงให้ achievement ที่สุดมากกว่าอันนั้นอาจจะเป็นประโยชน์ของมันในเชิงของการใช้ชีวิตมากกว่าอาจารย์มองงั้น
อาจารย์ว่า MBTI เนี่ยมันมีข้อเสียไหมครับ
ข้อเสียบางคนยึดติดกับมันมากเกินไปและเป็นข้อจำกัดของการใช้ชีวิตอย่างเช่นเราเป็นประเภทแบบนี้ เราไม่สามารถทำงานแบบนี้ได้ เราไม่สามารถ พัฒนาตัวเองในแบบอื่นได้มันกลายเหมือนเป็นการบล็อกตัวเองทุกช่องทางอ่ะพอเราไปบล็อกช่องทางปุ๊บมันก็เลยทำให้แบบการใช้ชีวิตก็ลำบากมากขึ้น ฉะนั้นก็คืออาจารย์มันก็คืออาจจะมองแค่แบบ มองในส่วนของข้อดีของมันมากกว่าว่าเราจะไปพัฒนาตัวเองยังไงแล้วเราจะเอาไปเข้าใจคนอื่นพื้นฐานที่เรายังไม่รู้จักคนอื่นมากพอยังไงเวลาเราต้องทำงานกับทีมงานอย่างเงี้ย แล้วเราจะพัฒนาตัวเองให้ดียังไงเงี้ยมากกว่า แต่ถ้าบางคนเอาไปยึดติดมากก็จะมาเป็นข้อจำกัดชีวิตว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันทำแบบนี้ไม่ได้เพื่อบุคลิกภาพฉันถูกฟิกมาให้เป็นแบบเนี้ย มันก็จะกลายเป็นเหมือนติดอยู่ใน ภาพแบบนั้นมากโดยที่มันไม่สามารถ เขาเรียกว่า think out the box ได้อะหรือออกไปจากพื้นที่ในกล่องสี่เหลี่ยมได้มันก็จะติดอยู่อย่างนั้นอะและการพัฒนาตัวเองหรือการ derivate ตัวเองให้ success อะมันก็ยากขึ้น
แสดงว่ามันสามารถเอามาพัฒนาตัวเองได้
พัฒนาตัวเองได้
อาจารย์ว่ามันสามารถช่วยพัฒนาในเรื่องไหนได้บ้างครับ
พัฒนาตัวเองหลักๆก็คือรู้ตัวเอง รู้จุดอ่อนจุดแข็งตัวเอง ว่าเราเป็นคนแบบเนี้ย เราทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยเราควรพัฒนามิติไหนในตัวเองอย่างเงี้ย ลักษณะพื้นฐานของเราอะแต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้แปลว่าเราเป็นแบบเนี้ย แล้วเราจะไม่สามารถปรับกับสภาพแวดล้อมได้เพราะบางทีด้วยบริบทงานไงคน introvert แกก็ต้องมาพูดคุยมันก็ยังมีนะเขาก็ต้องมีการเอามาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทกับความที่เขาเป็นอยู่หรือสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่เขาเป็นอยู่ถ้าเขาไม่ปรับเลยเขาก็จะอยู่ยาก อย่างที่อาจารย์บอกอย่าเอาไปยึดติดมากเอามารู้ทำให้เรารู้ตัวเองแล้วก็ไปพัฒนาตัวเองแค่นั้นเอง
แล้วมันจะมีความแบบ เอาหรือเปล่าครับ เพราะว่าอย่างที่ผมพอไปศึกษามาระดับหนึ่งเขาบอกว่าเรื่อง MBTI เนี่ยก็มีมานานแล้ว
สิ่งที่การันตีก็คือการที่ทุกวันเนี่ยคนยัง common ใช้อยู่แสดงว่ามันก็ยังมีข้อดีของมันอยู่นะ มันอาจจะไม่ได้ดี 100% แต่มันก็จะเหมือนเป็นลายแทงหรือเป็นสายอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นเบื้องต้นได้และรู้ว่าจะพัฒนาตัวเองพัฒนาลูกน้องในทีมหรือทีมงานให้ดีขึ้นยังไงมากกว่า ก็ไม่ได้เอายังใช้ประโยชน์ได้อยู่ถึงจะโบราณเนี่ย
แล้วมันมีความแตกต่างจากศาสตร์ด้านอื่นหรือว่าความเข้าใจในแบบทดสอบอื่นๆไหมครับ
อย่าง MBTI จะเป็นการทดสอบในเรื่องของการดูในเรื่องบุคลิกภาพ ดูในเรื่องของลักษณะของคนว่าคนเป็นประเภทแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบทดสอบอย่างอื่นอย่างแบบทดสอบทางด้านจิตวิทยามันก็มีทดสอบนะเช่นทดสอบว่า คือมันขึ้นอยู่กับจริงๆแบบวัดมันมีหลายตัวเนาะแบบวัดบางตัววัดบุคลิกภาพแบบวัดบางตัววัด perception การรับรู้เช่นในเรื่องของการกิน eating disorder อย่างเงี้ยในกลุ่ม LGBT มันก็จะมีเอามาวัดเนาะเช่นแบบคนเนี้ยกินแล้วล้วงคอมีความเสี่ยงที่จะเป็น โรคการกินที่ผิดปกติไหมเงี้ยหรืออาจจะวัดในเรื่องความเสี่ยงของการติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์ก็ได้เงี้ยมันมีหลายแบบวัดมากหรือวัด burnout syndrome ก็ยังมีนะความเหนื่อยล้าจากการทำงานมันก็จะมี test หลายๆอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าวัดอะไรและต้องการผลจากอะไรอย่าง MBTI เนี่ยก็คือวัดเพื่อที่จะดูลักษณะหรือ character ของเรา มากกว่าว่าเป็นยังไง มันก็เป็นส่วนต่างของมันว่า output ที่เราอยากได้เราคือเราต้องการอะไร
อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไงครับคือมันจะมีเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันที่อย่างพวกเป็น พฤติกรรมแบบย้ำคิดย้ำทำหรือว่า อะไรเงี้ยครับอันนี้เขาจัดเป็นเกี่ยวกับเป็นโรคไหมครับหรือว่า
มันจัดเป็นกลุ่มอาการก็ได้
กลุ่มอาการ แล้วมันมีความคล้ายคลึงกับ MBTI ไหมครับว่า MBTI ประเภทบุคลิกกับอาการเหล่านั้น
ถ้าโรคเนี่ยต้องบอกว่าถ้าโรคหรือเกิดจากความผิดปกติเนี่ยมันจะต้องส่งผลกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการทำงานการอยู่ในสังคมอะไรเงี้ยมันไม่สามารถฟังก์ชันเหมือนกับคนปกติได้แต่ถ้าเรายังใช้ชีวิตได้กับคนปกติเนี่ย มันก็ยังถือว่าเป็นลักษณะบุคลิกภาพเฉยๆมันก็ยังไม่ถึงว่าเป็นสิ่งที่มัน abnormal หรือผิดปกติ เมื่อใดจำไว้เลยนะเมื่อใดถ้าคนถามว่าแบบ ป่วยไหมหรือผิดปกติไหมต้องดูว่าผิดปกติของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะนิยามว่าผิดปกติก็คือไม่สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้มีปัญหาในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้อันนี้ถือว่าผิดปกติละแต่ถ้ายังใช้ชีวิตเหมือนคนปกติมีความสุขทำงานอะไรกับคนอื่นได้แต่มีบุคลิกภาพเป็นย้ำคิดย้ำทำ เช่นแบบว่าอาจจะเป็นคน strict นิดนึง ดูในเรื่องของความละเอียดความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะถ้ามันไม่เกิดผลกระทบกับการใช้ชีวิต
ก็อาจจะใกล้เคียงกัน
เป็นลักษณะ ของพฤติกรรมมากกว่า แต่ถ้าเป็นโรคปุ๊บมันจะเอฟเฟกต์กับการใช้ชีวิต
แล้วอาจารย์คิดยังไงบ้างครับที่เขาสโคปมาว่ามี16แบบ
จริงๆอาจจะมีมากกว่านั้นอาจารย์ว่านะแต่ว่าณยุคนั้น <laughs> เขาทำได้ขนาดนี้เขาก็พยายามที่จะ พยายาม gathering หรือว่าเก็บข้อมูลคร่าวๆภาพรวมให้เห็นได้มากที่สุดในยุคนั้นๆเนาะซึ่ง มันก็ถือว่าในยุคนั้นอาจจะถือว่าครอบคลุมแล้วแต่ปัจจุบันอาจจะมีอะไรแบบผสมผสานไง สเปกตรัมมีกลิ่นตรงนั้นกลิ่นตรงนี้อะไรเงี้ยผสมได้มันอาจจะไม่ครอบคลุมมากแต่มันอาจจะเป็น ข้อมูลหรือเป็นไซน์บางอย่างให้เราเข้าใจคนมากกว่าถ้ามองในแง่ของประโยชน์มันนะ
อย่างนี้นี่อาจารย์คิดว่า ถ้าเด็กในอย่างชาว Gen Z อย่างผมเนี่ยครับจะนำเรื่องนี้ไปใช้ควรใช้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์หรือว่ามีความสร้างสรรค์มากขึ้น
หนึ่งก็คือทำให้เราเข้าใจตัวเอง เนาะเอามาใช้ในเรื่องของเข้าใจตัวเอง เข้าใจบุคลิกภาพ character พื้นฐานของเราพอเราเข้าใจตัวเองเรารู้ตัวเองเนี่ยเราก็รู้ว่าจุดไหนที่จะไปพัฒนาตัวเองให้เป็น the best version ของตัวเอง ให้เรามีความสุขกับการเป็น character แบบเนี้ยและใช้ชีวิตในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ อีกอันนึงนอกเหนือจากเข้าใจตัวเอง พัฒนาตัวเองได้ เราก็เข้าใจคนอื่นได้ เช่นการทำงานอยู่ร่วมกับคนสังคม อยู่ร่วมในสังคม เจอเพื่อนคนรอบข้างเยอะๆเงี้ยมันก็ทำให้เราเข้าใจเพื่อนแบบเนี้ยเออเธอเป็นประเภทไหน ทุกคนก็จะมี Data ของตัวเองอยู่ในมือแล้วอาจารย์เชื่อนะ เออเป็นประเภทไหน มันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อเพื่อนแบบนี้เขาเป็น type แบบเนี้ย เอ๊ะเราจะเอาเวลาเราจะวางแผนทำงานเป็นทีมนะเราจะวางเขายังไง ให้มันถูกต้อง หรือว่าวิธีการสื่อสาร วิธีการทำงานร่วมกับเขาเนี่ยเขาเป็น type แบบเนี้ยเราต้อง communicate ยังไง เพื่อสุดท้ายเนี่ยเขาทำงานร่วมกับเราอย่างมีความสุข และประสิทธิภาพของงานหรือทีมเวิร์กมันดียิ่งขึ้น รวมถึงใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุขอย่างนี้มากกว่า
แต่ที่ผมไปศึกษามาเพิ่มเติมอีกนะครับอาจารย์คือเขาบอกว่ามันอาจจะมีการเกิด
อืม
mistype ได้คือ
อืม
บุคลิกภาพที่เราทดสอบไปก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าพอกลับมาทำต่ออาจจะเดือน 2 เดือนมันเปลี่ยนไป
อืม ใช่ อาจ เปลี่ยนไปได้ก็
อาจารย์คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ถ้ามองในแง่ของพัฒนาการทางด้านสมองก็ได้เนาะอย่างวัยรุ่นเงี้ยวัยรุ่นถ้าเป็นสมัยก่อนวัยรุ่นจะเป็นคนขี้อายเนาะ วัยรุ่นจะเป็นวัยที่ เป็นวัยรอยต่อระหว่างวัยเด็กกับผู้ใหญ่เนาะร่างกายเป็น ผู้ใหญ่แต่จิตใจเขายังเป็นเด็กอยู่ ขณะเดียวกันสมองของวัยรุ่นเนี่ยมันจะมีถ้าเราดูง่ายๆจะมีสมองสองส่วน จริงๆมันมีหลาย ๆ ส่วนนะแต่ส่วนที่มองชัดก็คืออารมณ์ กับสมองส่วนคิด สมองอารมณ์เนี่ยมันจะพัฒนาได้ดีตอน 13 ปีหมายถึงว่าอารมณ์มันจะเต็มมากๆเลย จะเสียใจน้อยใจทุกอย่างมันจะเต็มไปด้วยอารมณ์อะทุกอย่างมันต้องอินกับ the mood แต่ขณะเดียวกันสมองส่วนคิดมันยังไม่ได้ develop เลย โดยปกติเนี่ยค่าเฉลี่ยเนาะสมองส่วนคิดเนี่ยที่เป็นส่วนที่คิดเข้าใจเหตุผลเนี่ยมันจะพัฒนาได้ดีตอนประมาณ 23 ถึงจะคิดเป็นนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้อะถ้าเราย้อนกลับไปมุมมองความรักเราตอนม.5 กับมุมมองรักเราตอนปี 4
ต่างกัน
ต่างกันมันก็สามารถเปลี่ยนไปได้ ดังนั้นทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนไปได้ตาม กาลเวลาสภาพแวดล้อมด้วยงานบางคนงานก็ต้องคุยยังไม่คุยอยู่ก็ไม่รอดไง เออก็ต้องใช้ชีวิตให้ตัวเองรอด มันก็ต้องมีการปรับไปเรื่อยๆเงี้ยมันก็มีโอกาสเป็น
ก็คือบุคลิกภาพคนเราสามารถมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงได้
เปลี่ยน ใช่จากที่คนเป็นคนแบบตอนสมัยเรียนก็คือเป็นคนแบบ อยู่ไม่สุขอะเป็นคน hyper อย่างเงี้ยแต่พอทำงานด้วยบทบาทให้เขาเป็นหัวหน้าเขาต้องคุมลูกน้องเขาต้องวางตัวให้ดูสุขุมอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมีการปรับตัวเอง
แล้วบุคลิกภาพนี่มันยังสามารถเปลี่ยนได้อีกไหมครับ
มันเหมือน มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะอาจารย์ว่า
แบบถ้าเราเป็นวัยผู้ใหญ่หรือว่า
mindset ขนาด mindset และ goal เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะตอนเราได้เป็นเด็กเราก็คิดว่าขอได้แค่นี้แล้วก็โอเคละพอโตขึ้นก็อยากได้อันนี้โตขึ้นก็อยากได้อันนี้มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ บุคลิกภาพกับ character เนี่ยมันเป็นลักษณะมันเหมือนเป็นหน้ากากของเราอ่ะ แต่คนที่จะรู้ตัวเราดีคือตัวเรา มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งให้เราเข้าใจตัวเองแค่นั้นเอง
ฝากคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ MBTI ให้กับนิสิตเราครับ
MBTI นะครับก็อย่างที่อาจารย์ได้แจ้งไปเนาะว่า ใช้ให้ถูกต้องมันก็จะเกิดผลดีกับชีวิตคนเราเนาะหนึ่งทำให้เรารู้ตัวเองเนาะรู้จุดแข็งจุดอ่อนและนำจุดแข็งจุดอ่อนตรงนี้เอาไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับอันที่สองก็คือพอเรารู้จุดแข็งจุดอ่อนตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจลักษณะพื้นฐานของเพื่อนเราหรือกลุ่มคนเราในยุคนั้นๆในสมัยที่เรายังทำงานด้วยกันอยู่แล้ววัยนั้นๆว่าเขายังเป็นยังไงพอเราเข้าใจคน เข้าใจเพื่อนมันก็ทำให้โลกเนี่ยมันอยู่ง่ายขึ้นทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขได้อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอย่าเอา MBTI มายึดติดกับชีวิตมากเกินไปจนกลายเป็นข้ออ้างและขีดข้อจำกัด มันอาจจะทำให้คุณ ไม่สามารถปรับตัวและพัฒนาอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ก็คือสรุปเลยก็คือเราสามารถเอามาใช้ปรับกับตัวเองและเข้าใจคนอื่นได้แต่ก็อย่าไปยึดติดอะไรมากเกินไป
ใช่
ก็สำหรับ EP นี้เนี่ยก็ถือว่าแปลกใหม่นะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นเคสมาเล่าต่างเป็นเรื่องที่อาจจะเอาไปพัฒนาต่อกันได้กับ
ครับแปลกใหม่ <laughs> ครับ
คนที่ฟังอยู่
ครับ
ก็สำหรับ EP นี้เนี่ยก็ EP ที่ 9 แล้ว
EP ที่ 9 แล้วใกล้จะจบละ
ตอนหน้าก็คือตอนสุดท้ายของซีรีส์ก็ไวเหมือนกันนะครับ
สุดท้าย ไวอยู่ครับ
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับก็รายการของเรา 14 cm Podcast เนี่ยก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยโดยพิมพ์คำว่า 14 cm ทุกช่องทางได้เหมือนกันหมดเลย
ครับ
สำหรับ EP หน้าที่เป็น EP สุดท้ายเนี่ย
ครับ
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ต้องมาติดตามกันสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณอาจารย์บาสนะคัรับ
คร บยินดีครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ